สวัสดีมิตรสหาย ต่อไปก็เป็นตัวยอหญิงในฟอนต์หัวกลม ยอหญิงนี่ก็จะมีลักษณะคล้ายทอถุงกับบอยไม้รวมกันนะครับ การเขียนก็เริ่มจากบนลงล่าง ซ้ายไปขวา เขียนโค้งด้านบนของยอหญิงให้ได้ก่อน เพื่อหาสัดส่วน แล้วก็ไล่ลงมาม้วนหัวของยอหญิงให้ได้ให้กลม ให้ได้สัดส่วนนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่ใช้แปรงพู่กันนั้นไล่ความหนา จากบนลงล่างของขาหน้ายอหญิงนี่จะมีสามขานะครับ มีขาหน้าขากลางและขาหลัง แล้วก็ม้วนนะครับ เพื่อที่จะทำขาตรงกลาง ลักษณะคล้ายทอถุงลงมานะครับ ใช้แปรงใช้พู่กันลากสีให้ความหนาขาทั้งสามข้างเท่ากัน แล้วก็ทำฐานขึ้นมาเพื่อรับกับขาหลังนะครับ ไล่ลงมาเพื่อรับกับฐานของขาหลัง เสร็จแล้วก็จะมาม้วนหางยอหญิงนี่จะมีลักษณะพิเศษคือว่าเขาจะมีมันอากาศ หรือว่าสระอะตัวเล็กๆอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เขียนเป็นอันดับสุดท้ายนี่นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะของยอหญิงในฟอนต์หัวกลมนะครับ สวัสดีมิตรสหาย ต่อไปก็เป็นตัวดอชดาในฟอนต์หัวกลม ลักษณะของตัวดอชดาก็จะคล้ายๆพอสำเภาแต่ว่ามีหางด้านล่างนะครับ เริ่มจากบนลงล่างเช่นเดียวกันนะครับ โค้งด้านบนให้ได้ก่อน เพื่อได้สัดส่วนแล้วก็ระยะของตัวอักษร เสร็จแล้วก็ลากลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อมาม้วนหัวของดอชดานะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใช้พู่กันแปรงนั้นแต่งความหนาของขาทั้งสองข้าง ว่าจะเอาหนาประมาณเท่าไรดี เพื่อให้เหมาะสมแล้วก็ได้สัดส่วนนะครับ เสร็จแล้วก็มาแต่งตรงขาหลังคำโค้งให้รับกันลากลงมานะครับ ซึ่งหางดอชดาก็จะยาว ให้ยาวลงมาจากเส้นด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ ยาวพอที่จะม้วนหัวด้านล่างของดอชดาได้ เพื่อไม่ให้มันติด ไม่ให้มันติดหัวของดอชดามากเกินไป ให้ห่างนิดหนึ่งนะครับ ลงมาให้ได้ระยะที่ห่าง แล้วก็มาตกแต่งใส่หัวเข้าไปนะครับ ก็จะได้ดอชดาในฟอนต์หัวกลมนะครับ สวัสดีมิตรสหายทุกท่านนะครับ ก็มาถึงตัวตบตักในฟอนต์หัวกลมหรือว่าฟอนต์มีหัวนะครับ การเขียนก็จะคล้ายๆกับ การเขียนดอชดา ทุกประการ แตกต่างเพียงแค่ว่าไอตัวตบตักนั้นเขาจะมีหาง สองแฉก ที่อยู่ด้านล่างนะครับดอชดานั้นก็จะมี อา หยักเดียว ตบตักนั้นก็จะมีอยู่สองหยัก แตกต่างกันเพียงเท่านี้นะครับการเขียนโครงสร้างของตัวอักษรก็จะเหมือนกัน ลากเส้นจากบนลงล่างนะครับจากซ้ายไปขวา ทำหางให้เลยฐาน มานิดหนึ่งเพื่อให้เพียงพอต่อการม้วน ม้วนหัว ม้วนหาง ของตัวตะบตัก นะครับเพื่อไม่ให้มันชน ติดกับหัว ให้มีความห่าง ระยะพอประมาณให้พอสวยงาม นะครับไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป ทำหาง หยักของตะบตักจะมีสองหยักนะครับนี่ฮะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม ตรงนี้เราก็จะได้ตัวตะบตักในฟอนต์ของหัวกลมนะครับ สวัสดีครับมิตรสหายต่อไปก็เป็นตัวทอฐาน ในฟอนต์ตระกูลหัวกลมนะครับทอฐานนี้จะมีลักษณะคล้ายรอเรือผสมกับจอจานนะครับ ก็เริ่มจากการทำ โค้งบนนะครับ ให้ได้ก่อนเพื่อหาสัดส่วนหาตำแหน่งของความกว้างของตัวหนังสือนะครับ เสร็จแล้วก็ลาก ลงมานะครับลักษณะคล้ายรอเรือ มาบรรจบกับ หัว ที่คล้ายๆจอจาน นะครับที่เราทำไว้ เขียนให้มาถึงเส้นด้านล่างของ ฐานล่างนะครับตกแต่งให้สวยงามให้ขาของตัวหนังสือนั้นให้สมส่วนพอเหมาะพอควร นะครับตกแต่งให้มีความคม เสร็จแล้วเราก็จะมาทำ หัวด้านล่างกัน นะครับหัวต่อฐานนี้ก็จะมีอยู่สองหยัก นะครับก็ทำการทำหัวนี่ก็จะให้เล็กกว่า ตัวทอฐานนิดนึง นะครับก็บางทีเราอาจจะใช้พู่กันเบอร์เล็กเสริมเติมแต่งเขียนก็ได้ อันนี้ผมใช้แปรงเบอร์เดียวหน้าเดียวแต่ผมใช้การคุมน้ำหนักแรงกด ของแปรงเองนะครับถ้าหากว่ากดเบาๆแปรงก็จะไม่บาน ก็จะทำให้เขียนหัวเล็กเส้นเล็กได้ นะครับนี่คือตัวทอฐาน ในฟอนต์หัวกลมนะครับ สวัสดีมิตรสหายทุกท่าน ต่อไปก็เป็นตัวทอนามโทในฟอนต์หัวกลม เจ้าตัวนางทอมโทนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆทอทหาร การเขียนที่คล้ายกัน ก็แตกต่างกันที่หัวทอนามโทนั้นมีรอยแตก มีรอยแฉกด้านบนนะครับ คล้ายๆสอโซ่ อันดับแรกก็ทำหัวขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำรอยแตกรอยแยก ด้านบน โค้งรับกับหัว ให้มีความห่างนิดหนึ่งไม่ให้ติดมากเกินไป แล้วก็ลากเส้นขาหน้าลงมาถึงฐานล่าง แล้วก็ทำเส้นเฉียงที่จะทำขาหลังของตัวทางทอมโทนะครับ ลากจากบนลงล่างเข้ามา ให้มาประจบกับตัวขาหน้าตรงเส้นฐานล่าง ตกแต่งความคมชัดให้สวยงาม เสร็จแล้วก็มาเก็บรายละเอียดทางขาหลัง ลากลงมานะครับ ให้โค้งรับด้านบนนิดนึง แล้วก็ลากลงมามาจบกับเส้นฐานล่าง แล้วก็เสร็จแล้วก็ใช้แปรงพู่กันคำนวณความหนาของขาทั้งสองข้างให้เท่ากัน แล้วก็ลากลงมาจดเส้นบรรทัดฐานนะครับ แล้วก็ตกแต่งความคมชัดให้สวยงาม ก็เป็นเสร็จในการเขียนทอนามโททรงหัวกลมนะครับ สวัสดีครับมิตรสหาย ต่อไปก็เป็นตัวทอพุเท่านะครับ เจ้าตัวทอพุเท่านี้ก็จะมีลักษณะคล้ายตอเต่าผสมมอม้านะครับ อันดับแรกก็ทำขาหน้าให้ได้ก่อน การระยะบนล่าง ลากเส้นจากด้านบนลงมาข้างล่าง เพื่อทำขาหน้า แล้วก็มาทำหัวของตัวทอพุเท่านะครับ ให้ได้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาม้วนหัวตรงกลาง เพื่อที่จะทำทอพุเท่านะครับ ในลักษณะของหัวตรงกลางนี้ บางฟอนต์ของตระกูลหัวกลมนั้นก็จะเขียนไม่เหมือนกัน บางฟอนต์ก็หัวอยู่ตรงกลางของเส้น ขากลาง บางฟอนต์ก็หัวอยู่ด้านหน้าของเส้นกลางนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราเขียนเนี่ยเราต้องดูให้ถูกฟอนต์แล้วก็ตรงฟอนต์ด้วย อันนี้ผมเลือกฟอนต์ที่มีหัวอยู่ตรงตรงกลางนะครับของฟอนต์หัวกลมนะครับ เป็นตัวทบเท่านะครับ เสร็จแล้วก็ทำขาหลังขึ้นมาก่อน เพื่อให้ได้ระยะของตัวอักษรที่เรากำหนดไว้ แล้วค่อยมาทำเส้นจากหัวตรงกลางนั้นมาบรรจบตรงฐานด้านล่างของทบเท่านะครับ ก็จะได้ตัวทบเท่าในฟอนต์ตระกูลหัวกลมแบบนี้นะครับ สวัสดีมิตรสหาย ต่อไปก็เป็นตัวนอเนนฟอนต์หัวกลมนะครับ ลักษณะของนอเนนก็คล้ายๆกับนำถอถุงกับนอหนูมารวมกันนะครับ การเขียนก็เขียนจากบนลงล่าง ทำโค้งโค้งด้านบนของตัวนอเนนให้ได้ก่อน เพื่อกะหาระยะสัดส่วนของตัวหนังสือ เพราะว่าการเขียนนอเนนเหมือนนำตัวหนังสือสองตัวนั้นมารวมกัน สัดส่วนก็ต้องคูณสองเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำขาหลังใช้แปรงพู่กันลากเส้นให้มีความหนาเท่ากับขาหน้านะครับ ตกแต่งความคมให้ได้ หลังจากที่เราทำเป็นถอถุงแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่เป็นนอนเนนก็ม้วนหัวหลัง ก็ให้มีขนาดหัวนั้นเท่ากับหัวหน้านะครับ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางของขาหลัง แล้วก็ลากเส้นขาหลังเข้ามา ใช้แปรงพู่กันคำนวณความหนาให้มีความเท่ากันทั้งสามขาหน้ากลางหลังนะครับ แล้วก็แต่งความคมของมุม แล้วก็ลากเส้นโค้งจากด้านล่างขึ้นบน ให้มันบรรจบกับตรงหัวด้านหลัง ก็เป็นเสร็จในการเขียนนอนเนนฟอนต์หัวกลมนะครับ